สวัสดีค่ะทุกคน เอวาและอมอค่ะ
สวัสดีครับคุณเอวาและอมอ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวชื่อน้ำหนักและส่วนสูงด้วยครับ
ชื่อเอวา Pawornwan Verapuchong ตอนนี้อายุ 23 ปีนะคะ แล้วก็น้ำหนัก 47 ส่วนสูง 170 ค่ะ
จบจากที่ไหนมาครับเนี่ย
จบจากที่มีอนุบาลแสงโสมอนุบาลเนาะ แล้วก็มีราชินีบน มีฮาโร่ มีอักษรจุฬา แล้วก็ค่อยซิ่วมาธรรมศาสตร์สังคมสงเคราะห์ค่ะ
ความหมายของชื่อเอวาและ sunflow ava ทำไมต้องเป็นดอกทานตะวันครับ
ที่ชื่อเอวา เพราะว่าเอวามีอาคนหนึ่งซึ่งเขามีลูกก็เลยยืมชื่อนี้มา เพราะก่อนหน้านี้ชื่อว่าอุ๋ยใช่ไหมคะ จากคลิปพี่นิกกี้เนาะหลายคนอาจจะได้ดูหรือไม่เขาก็อุ๋ย
ชื่ออะไร อุ๋ยเหรอ
แต่หนูไม่ชอบที่เปลี่ยนเพราะความหมายชื่อดีมากๆ เอวาแปลว่าผู้หญิงคนแรกบนโลกมาจากอดัมกับอีฟ อีฟก็คือเอวา แล้วก็แปลว่าอิสระ แปลว่าการเริ่มต้นด้วย ก็เหมือนกับเอวาตอนนี้รู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ส่วนทำไมถึงเป็น Sunflow Ava เพราะว่าเอวาชอบดอกทานตะวันมากๆ เหมือนกับความสดใส อันนี้คิดเองของตัวเอง แล้วก็เลยเอา Sunflower มาเปลี่ยนเป็น Sunflow Ava ค่ะ
จุดเริ่มต้นทำไมอยากเป็นนักแสดงเหรอครับ
จุดเริ่มต้นทำไมอยากเป็นนักแสดง เอาจริงๆ เหมือนกับทำไมเราถึงชอบกินช็อกโกแลตอะใช่ป่ะ คือมันอร่อย เอวาก็เหมือนกัน ความรู้สึกคือเวลาที่เอวาได้แสดง เอวารู้สึกใจฟู มันหัวใจเต้น เหงื่อมันออก เอวาได้เข้าใจชีวิตคนที่ลำบากกว่าเรา ได้เป็นบทบาทต่างๆ เอวาชอบความรู้สึกนั้นมากเลย ความรู้สึกที่หัวใจเต้นอะไรแบบเนี้ย
แล้วทำไมต้องเรียกแฟนคลับว่าดวงอาทิตย์ด้วยล่ะ
โอ้ อันนี้คำถามดีมาก ทำไมต้องเรียกแฟนคลับว่าดวงอาทิตย์ เอาหลักๆเลย เพราะว่าเอวาเป็นดอกทานตะวันใช่ไหม เอวาก็เห็นแฟนคลับเป็นเหมือนดวงพระอาทิตย์ เพราะว่าพระอาทิตย์จะคอยส่องแสงให้ดอกทานตะวันเสมอ ซึ่งเอวารู้สึกว่านั่นก็เหมือนกับเอวาที่มีแฟนคลับคอยเป็นกำลังใจสำคัญให้เสมอเลย
มีสเปคผู้ชายที่ชอบไหมครับเนี่ย
สเปคผู้ชายที่ชอบเหรอ เอวาเอาจริงๆเป็นคนที่ไม่มีสเปคเลย เอวาเป็นคนที่ไม่ได้ชอบดำขาวหรืออะไรด้วย แต่ชอบผู้ชายที่ฉลาด ขยัน ต้องซื่อสัตย์ เอวาไม่ชอบคนเจ้าชู้ แล้วก็ไม่ต้องรวยมากก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยากให้เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบคนอื่น แล้วก็เป็นคนดี สำคัญสุด
มีสถานที่เที่ยวไหนที่เอวาชอบไปไหมครับ
สถานที่เที่ยวที่ชอบไปที่สุด เอวาชอบไปสวนสัตว์ ชอบไปร้านหนังสือ ชอบไปห้องสมุด ชอบไปพิพิธภัณฑ์มาอย่างโมค่า BACC หรือแบบ Exhibition อย่างตอนนี้เขาก็มี Van Gogh อะค่ะ เอวาก็ไปมาเหมือนกัน ใช่
แล้วงานอดิเรกของคุณเอวามีอะไรบ้างครับ
งานอดิเรกนี่เลย เอวาชอบเขียนไดอารี่มากๆ นี่ทุกคนดูเขียนว่า Pawornwan Diary อันนี้ตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะ ได้เขียนไปด้วย อันนี้ก็พูดในคลิปพี่นิกกี้เหมือนกันว่าอยากเป็นนักแสดงตอน 2016 แล้วก็จะมีเรื่องราวมากมาย คือเขียนไว้จริงๆ เยอะมากๆ เพราะเอวารู้สึกว่าพอเราเขียนไดอารี่อ่ะ พอเราย้อนกลับมาดูมันจำได้ทุก moment เลย moment ที่ถ้าเราไม่เขียนไดอารี่เราจะลืมแน่นอน เอวาก็จะมีนี่เลยดูดิ เขียนจน ตอนนี้สมุดเริ่มขาดแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็นี่เลย เอวาชอบเขียนคำคมมากๆ นี่คือน้องมะม่วง เป็นตัวการ์ตูนที่เอวาชอบมากๆเหมือนกัน ก็จะเขียนคำคมต่างๆไว้ในนี้นะคะ เนี่ยว่าเราเจออะไรบ้างแล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างในแต่ละวัน แอบเปิดให้ดูนิดนึง อันนี้เขียนว่าจำไว้ว่าทางที่เราคิดกับคนคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นจริงๆก็ได้ ก็คืออย่าตัดสินคนจากแค่เราเจอเขาแค่แป๊บเดียว อันนี้จากหนังสือของจอห์นกรีนนะคะ เอวาก็จะเอาอะไรที่ชอบอ่านชอบเขียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาใส่ไว้ในไดอารี่
อะไรเป็นความทรงจำที่ดีและแย่ที่สุดของคุณเอวาครับ
เอาจริงๆป้าปีนี้เลย ปีนี้เป็นปีที่หนักหน่วงมาก แย่ที่สุดก็คือคนที่เอวารักมากๆนะคะ เข้าโรงพยาบาล ส่วนดีที่สุดก็คือตอนนี้ที่เอวาได้ทำความฝันอยู่ ได้เล่นตลก 6 ฉาก ได้เล่น 6 ฉากครับจารย์ ได้เป็นนักแสดง ได้เรียนการแสดง แล้วก็ได้มีแฟนคลับที่เยอะมากๆ ตอนนี้เอวามีไลน์กลุ่มด้วย มีแฟนคลับตั้ง 470 กว่าคนนะ ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ใครเป็น role model ที่ให้ inspiration กับคุณเอวาครับ
Role model ที่ให้ inspiration กับเอวา เอวาชอบคนนี้มากเลย จูดี้ การ์แลนด์ เพราะดูเรื่องหนึ่งหนังชื่อเรื่องว่า จูดี้ การ์แลนด์ 2019 แล้วมันแสดงให้เห็นว่าคนที่ชื่อว่าจูดี้ การ์แลนด์เนี่ยเขาถูกพ่อแม่บังคับให้เป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วเอวาก็ชอบเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยได้รับความรักจากพ่อแม่หรือจากใครเลยอยู่ในฮอลลีวูดทุกคนก็บูลลี่เขา แต่สิ่งที่ทำให้เขาได้รับความรักคือการที่เขาได้อยู่บนเวที และได้คุยกับผู้ชม เขาบอกว่านั่นคือช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาถูกรักมากที่สุด
ขอหนึ่งคำคมในชีวิตของคุณเอวาครับ
หนึ่งคำคมในชีวิตของเอวาเหรอคะ น่าจะเป็น you create your own reality ก็คือเอวาเชื่อว่าทุกคนน่ะสามารถเป็นดาราในหนังที่ตัวเองเลือกได้เป็นสตาร์ได้ว่าคุณจะเลือกเล่นเป็นนางรองหรือว่าเป็นตัวหลัก แล้วเอวาเชื่อว่าทุกคนน่ะมี universe อยู่ในสมองตัวเองก็คือเรามีความจริงอยู่ในตัวเองเราสามารถสร้างความจริงของโลกนี้ได้อย่างเช่นทำไมสตีฟ จ็อบส์เขาถึงทำได้อย่างที่เขาทำทั้งที่เขาก็มีแค่2แขน2ขาเหมือนกัน เอวาเชื่อว่าที่เขาทำได้เพราะเขาเห็นความฝันตัวเองในสมองมันชัดมากๆ เขาเห็นว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้ เขาจะทำได้ถึงจุดนี้ ซึ่งนั่นน่ะ เอวาเชื่อว่าทุกคนน่ะสามารถทำได้เหมือนกันหมดเลยนะ สร้างโลกของเราแล้วก็สร้าง reality ก็คือความจริงของเราได้ด้วยตัวเองค่ะ
คุณว่าอะไรคือจุดอ่อนของคุณน่ะ
เอวาว่าจุดอ่อนของเอวาคือ เอวาชอบแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆ แล้วก็บางทีก็จะถูกเอาเปรียบเยอะมากๆ โดยเฉพาะปีนี้โดนเอาเปรียบเยอะมาก <laughs> เป็นปีที่ทรหดมากใช่ค่ะ เอวาชอบให้ใจคน ให้ใจทุกคนเลย แล้วตอนจบเราก็ไม่ได้ใจกลับมา เหมือนเขาก็ทำลายความรู้สึกเรานั่นแหละ
ร้องเพลงให้ฟังได้ไหมครับ
โอ้โห ร้องเพลงให้ฟัง เอาเพลงอะไร เอาแบบ4ภาษาเลยไหมเอ้ย มันไม่ใช่4ภาษาสิ2 3ภาษาเมนเอาเป็นเพลงที่เอวาชอบมากๆเพลงหนึ่งนะคะ ก็คือ What a Wonderful World ของ Neil Armstrong นะคะ ก็ร้องว่า I see trees of green red roses too I see them bloom for me and you ที่ชอบเพลงนี้เพราะมันแสดงให้เห็นว่าโลกเป็นสิ่งที่สวยงาม เพลงที่สองเพลงภาษาญี่ปุ่น จะบอกว่าเอวาเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วไม่ได้อะไรเลย นอกจากร้องเพลงอันนี้ได้ คือเพลงโดเรมอนนะคะ ที่ครูให้ร้องเป็นคาราโอเกะ ก็คือこんなこといいなできたらいいなあんな夢こんな夢いっぱいあるけどみんなみんなみんな叶えてくれる不思議なポッケで案内してくれるแล้วก็เพลงที่ 3 จะร้องเพลงเหนือ ร้องเพลงนี้ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา พอแล้วเขิน
น่ารักมากครับ อะไรเป็นประสบการณ์ที่ผจญภัยที่สุดในชีวิตคุณเอวาเหรอครับ
ประสบการณ์ที่ผจญภัยที่สุดในชีวิตคือตอนเอวาอยู่ป .6 เลยค่ะ ที่ฮาโร่ครูให้ไปปีนภูเขา ปีนผาแต่ที่ผางาม ซึ่งมันสูงมากๆ แล้วจำได้ว่า moment นั้นนะเอวาคิดว่าเอวาต้องตายแน่ๆเลย แล้วก็ใส่หลวงปู่ทวดไว้ ก็แบบถือว่าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสวดมนต์แบบ แต่ตอนจบก็ทำได้ค่ะ ก็ลงมาแต่ว่าเขาก็คือ แบบแผลเยอะมาก เพราะว่าเขาจะมีพี่ข้างล่างที่คอยดึงแล้วเอวาเหมือนไม่ค่อยกล้าปีนเองก็ใช้เขาดึงอย่างเดียว ซึ่งเขามันก็จะกระแทกกับแบบภูผาแบบพวกหินอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยเป็นแผลเยอะเลย
ประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตมีอะไรบ้าง
ประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตเหรอคะ ก็น่าจะเป็นปีนี้อีกนั่นแหละ เพราะว่าคนที่เอวารักมากๆป่วย ซึ่งมันก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยชีวิตเป็นสิ่งที่เปราะบางมาก แล้วคือไม่รู้ว่าทุกวันที่เราออกไปจากบ้านคือความเสี่ยง อาจจะโดนรถชน อาจจะอาบน้ำแล้วโดนไฟฟ้าช็อตหรืออะไรก็ตาม เอวาเลยรู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้ที่สุดก็คือปีนี้แหละค่ะ ก็คือให้เห็นคุณค่าของทุกอย่างแล้วก็ของคนที่เรารัก เพราะชีวิตมันสั้นมาก อีกวันหนึ่งคนที่เรารักอาจจะไม่อยู่แล้วคำบอกลาอาจจะเป็นคำสุดท้าย หรือบางคนอาจจะไม่ได้บอกเลยด้วยซ้ำ
มีหนังอะไรที่ชอบมากที่สุด หรือเพลงที่ชอบที่สุดไหมครับ
เอวาชอบแนะนำหนังเลยแล้วกันชอบ The Greatest Showman เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ทำตามความฝันค่ะ แล้วก็ชอบ La La Land ชอบอะไรที่เกี่ยวกับทำตามความฝัน ชอบ Itaewon Class แล้วก็ชอบ Judy Garland ที่บอกไปแล้ว ส่วนเพลงเอวาจะชอบฟังเพลงแบบ Vintage มากแบบ 90 70 ชอบฟัง The Beatles ชอบฟัง Carpenter มันไม่ได้เกิดยุคนี้เลยเนาะ <laughs> มันอยู่อีกยุคหนึ่งอะ <laughs> เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ นี่คือชั้นบนสุดของที่บ้านเอวานะคะ ซึ่งไม่มีคนอยู่เลย
ความหมายของชีวิตของคุณเอวาคืออะไรครับ
ความหมายของชีวิตของเอวา เอวาเชื่อจริงๆ คือเรามีสองมือ เป็นคำพูดที่ออเดรย์ เฮปเบิร์นพูด เป็นอีกไอดอลอีกคนหนึ่งที่เอวาชอบมากๆ เขาบอกว่าเรามีสองมือ มือหนึ่งไว้ช่วยตัวเอง อีกมือหนึ่งไว้ช่วยคนอื่น ซึ่งเอวาก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆ คือชีวิตคนเราอ่ะเหมือนแค่เป็นสะพานที่เราแค่เดินผ่านแล้วจากไป แต่ถ้าสมมุติเราสามารถมี imprint คือมีสแตมป์บนหัวใจของคนได้โดยการไปช่วยเหลือคน หรือว่าไปทำบุญหรือทำทานมนุษย์เราอ่ะยังไงก็ต้องการอีกคนนึง แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นก่อนที่เราจะจากจากโลกนี้ไปค่ะ
คำว่าการแสดงมีความหมายอะไรกับคุณเอวาครับ
คำว่าการแสดงสำหรับเอวาคือการที่เราเป็นมนุษย์มากที่สุด เพราะว่ามนุษย์เราก็คือการที่เราต้องมีความรู้สึกใช่ไหมคะ การแสดงก็คือการเป็นมนุษย์ให้มากที่สุดนั่นเอง ก็คือ fundamental of being a human being
อะไรที่คุณเอวารู้สึกโชคดีที่สุดในชีวิตครับ
อะไรที่เอวารู้สึกโชคดีที่สุดในชีวิตตอนนี้เลยนะคะ ก็คือได้ทำตามความฝันตัวเอง แล้วก็มีแฟนคลับที่รักเอวาเยอะมากๆ แล้วเอวาก็มีความสุขที่ได้คุยกับเขาทุกวัน เอาจริงๆก่อนนอนเอวายังคิดเลยนะว่าเฮ้ยตื่นเช้ามาจะได้คุยกับทุกคน มันไม่มีเพื่อนเนาะ แล้วก็ของที่มีค่าที่สุดคือนี่เลย เอาขึ้นมาข้างบนให้ดูเลยนะ นี่คือจานที่ตอนนั้นน่ะเอวาสอบอยู่ก็เลยไม่ได้ไปนิวซีแลนด์กับพี่น้อง และนี่คือจานที่คุณพ่อให้ค่ะ เขียนว่า With your presence life is beautiful fun daughter ก็คือเป็นจานที่ปกติเอวาได้ของเพราะว่าจะขอคุณพ่อแต่อันเนี้ยคุณพ่อซื้อให้เอง ซึ่งคุณพ่อเอวาเขาเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ พอเขาซื้อของมาให้มันก็จะเป็นเหมือนอะไรที่แบบเอวาจะรักมาก ซึ่งเอวาก็เก็บอันนี้ไว้ตั้งแต่อายุแบบ 16 แล้วมั้งคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่เลย
อีก10 ปีคุณเห็นตัวเองเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อีก 10 ปีเอวาคงมีลูกแล้วมั้งคะ33 แล้วเห็นว่าคงมีลูกแล้วก็คงช่วยงานธุรกิจยาที่บ้านต่อ เพราะว่านั่นคือเหมือนเป็นการตอบแทนอากงด้วย แล้วเอวาก็มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าอากงทำยานี้ทำสิ่งนี้ทำให้เอวามีทุกวันนี้ ก็คงเป็นงานหลัก แล้วก็คงจะได้ทำงานการแสดงต่อไป ถ้ายังมีโอกาสอยู่ ก็หวังว่าจะมี แล้วก็ทำ YouTube ต่อทำ YouTube ต่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคงมีสัตว์เยอะมากๆในบ้าน คงแบบเยอะมากๆจริงๆ เปิดสวนสัตว์ได้เลย
ไหนแสดงบทนางร้ายให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
แสดงบท โอเค จะเล่นแบบซีนจาก6ฉากครับจารย์เลยที่เล่นตอนนั้นนะก็ มองหน้าฉันทำไม แกมันอีกกระจอก ฉันรวยกว่าแกตั้งเยอะแกดูบ้านฉัน บ้านแกมีกี่ชั้น มีชั้นเดียว บ้านฉันนั้นมี13ชั้น คนรับใช้ตกลงมาไม่ถึงพื้นเลย แกจะสู้อะไรกับฉันได้ พี่โชนเขาไม่เอาแกหรอก เขาชอบฉัน เขาชอบคนรวยจ้ะ ผู้ชายสมัยเนี้ยนะ ไม่เอาผู้หญิงที่สมองเดียวแล้ว มึงต้องฉลาดด้วยจ้ะลูก
แล้วนางเอกล่ะทำได้เปล่า
นางเอกเหรอ สมมติอมอบาดเจ็บอยู่นะ เนี่ยอมอรอก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาเข้ามาหาแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่อมอเข้ามาหาแล้วอีกแป๊บเดียว ไม่ต้องกลัวเสียงฟ้าร้องนะ อมอไม่ร่วมด้วยเลย
ตอนนี้ในชีวิตของคุณเอวาอยากทำอะไรมากที่สุดครับ
ในชีวิตอยากทำมากที่สุดตอนนี้เหรอคะ เอาจริงๆเลยป่ะตอนนี้เอวาอยากเจอแฟนคลับมากๆเลย ซึ่งเอวาจะจัด Meet and Greet แล้ว เย้ อยากเจอมากๆเลย อยากกอดทุกคน อยากคุยกับทุกคน อยากให้เขารู้ว่าเขาสำคัญกับเอวามากแค่ไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอวาอยากเล่นซีรีส์มากเลยค่ะ หรือ MV หรือหนังหรืออะไรก็ได้ที่เราได้แสดงบทบาทนักแสดงจริงๆ
อยากขอบคุณอะไรกับตัวเองในวัย 23
เอวาเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นปีนี้เจอเรื่องหนักแค่ไหน เอวาก็ยังมองในแง่บวกอยู่ดี แล้วก็ อยากขอบคุณที่รักตัวเองมากขึ้นในปีนี้ ปีก่อนๆเอวาจะไม่รักตัวเองมากเท่านี้ รู้ทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้น แล้วก็พยายามแก้ไขความเจ็บปวดที่เอวามีในอดีตที่คนเคยว่า หรืออะไรก็ตาม เอวาอยากขอบคุณตัวเองที่ให้อภัยพวกเขาได้ ถึงแม้ว่าจะมีบาดแผลอยู่แต่มันก็เห็นน้อยลงเยอะแล้ว ก็อยากขอบคุณตัวเองที่ยังสู้อยู่กับทุกอย่างแล้วก็คิดบวกเสมอ
แล้วก็ขอบคุณคุณเอวานะครับที่ให้แง่คิดดีๆ แล้วก็เรื่องราวของตัวเองในวันนี้
ถึงไงก็ตามก็อยากบอกทุกคนว่าฝาก subscribe ด้วยนะคะ นี่คือวิดีโออันแรกของเอวาเลยก็อาจจะตื่นเต้นแล้วอะไรต่างๆมากมาย แต่ก็ทุกอย่างที่พูดก็คือพูดมาจากใจ อาจจะเรียงความผิดบ้างพูดผิดบ้างก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็มีดวงอาทิตย์ของตัวเองในทุกๆวัน และอย่าละทิ้งความฝันนะ อยากได้อะไรเราต้องเชื่อและสู้ แล้วก็อย่าให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ เป็นกำลังใจให้นะ บ๊ายบาย